ดูกราฟิกนะทุกคนเอาอยู่นะครับผม ก็คือ โอ้โห boost เต็มเหนียว boost ม่วง โอ้โห สุดยอด เอ้ย ไอ้หนุ่มชนอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่ในการรีวิว Poco x3 Pro กันอีกแล้วนะ เข้าเดือนที่ 9 แล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้สำหรับวันนี้เป็นคิวของเกม Asphalt 9 นะครับผม ยังไงสำเนียงภาษาไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเกิดที่เกาหลีนะครับ แบบโคเรียนนะครับน้องๆ เกมนี้ มาดูที่ตั้งค่ากันก่อนเลย นี่ ตั้งค่าเสียงและกราฟิกนะครับ ส่วนตัวผมขอปิดดนตรีไว้แล้วกันนะ มันจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผม คุณภาพอะไรเราสามารถปรับได้นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นเน้นความลื่นไหลนะครับ แล้วก็คุณภาพสูง ส่วนตัวผมปรับเป็นคุณภาพสูงนะ ก็คือมันจะสูงสุดแล้วสำหรับในนี้ ก็ส่วนของเครื่องยนต์ทั่วไปอะไรไงผมเปิดเสียงหมดนะครับ
Okay.
มุมกล้องผมจะเป็น original เลยนะครับผมแบบมาจากโรงงานเลยครับ มายังไงกดอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของรถกันก่อนดีกว่า ก็ผมได้ลองเล่นไปสักประมาณตาสองตาแล้วนะ ก็เพื่อให้มันหยุดสอนวิธีแนะนำเล่นนะ ได้การ์ดได้อะไรมานิดหน่อย แต่ตอนที่มันให้ฝึกเล่นอ่ะ เหมือนผมจะได้เล่น คันไหนวะ เป็นหาไม่เจอว่ะทุกคน น่าใช่ เอ๊ะ คล้ายๆคันเนี้ยแต่เป็นคันสีน้ำเงินนะที่มันให้ผมเล่นอ่ะ เรามาดูในส่วนของ คือผมไม่มีนะ ผมแค่จะพามาดูเรื่อง ภาพการแสดงผลต่างๆนะทุกคน ว่าแบบ มันได้ไหมนะก็แบบปรับสุดแล้วเครื่องมันจะเล่นลื่นหรือเปล่านะครับ แน่นอนนะ เราไม่ได้เอาคันนี้ไปลงอยู่แล้ว ไปดูคันอื่นกันบ้าง นี่แมคลาเรน โอ้โห สวยจัดเลยอะ ดูข้างหลังเลยทุกคน ไง แต่แล้วมีแบบเหมือนจะเปลี่ยนความเร็วเป็นกระบังลมหรือเปล่า เรามาดูในส่วนของรถแพงๆกันบ้าง โอ้โห รายละเอียด โอ้โห สวยจัดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมแตะที่รถทีนึงนะครับผม เป็นไง ปีกสปอยเลอร์ออกมาเลย พอแตะแค่ทีเดียว แตะทีนึง ปิด โอเค มา เรากลับมาอยู่ในความเป็นจริงของเรานะทุกคน ซึ่งรถที่เราจะได้เล่นก็คือ นี่ Mitsubishi นะครับ Evolution นะครับ ก็ไม่แย่นะคะเนี่ย เก่าแต่เก่าประสบการณ์นะบอกเลยชนแลมโบมาหลายคันแล้ว ตอนที่ผมฝึกเล่นผมชนไปหลายรอบอยู่ เฮ้ย ก็จะมีในส่วนของการอัปเดตนะ ตังมีก็อัพไป ถ้าตังมีก็อัพไป ตังมีอยู่ 30,000 40,000 อ่ะ มาเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันละ โอ้โห เสียงท่อดังจัด ขอลดเสียงหน่อยแล้วกันนะ โห ดิฟไปที ดูกราฟิกนะทุกคนเอาอยู่นะครับผม ก็คือ โอ้โห boost เต็มเหนียว boost ม่วง โอ้โห สุดยอดเอ้ย ไอ้หนุ่มชนอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปเปล่า เหินหน่อยละกัน เอ้ยโอ้โหดิฟสุดใจว่ะดิฟใจขาดเลยเนี่ย กิ้งตัวเอาบูทหน่อยละกัน ดิฟ ชนม่วงหมดอะบอกเลย Yeah ไง มิตซูเรา ของจริงเข้าที่หนึ่งด้วยเฮ้ย ตอนนี้ผมได้ BM แล้วนี่ โอ้โห Z4 งั้นรอบนี้ใช้ BM หน่อยละกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรถคันใหม่ที่เราจะเอาไปเล่นนะ BMW แหละโหเงาจัดเลยอ่ะ เสียล้อไปนิดนึงสีจืดถ้าเป็นแม็กดำนะ สุดยอดมาเรามาลงสนามกันเลยดีกว่า มาเรามาอยู่ในส่วนของ ด่านใหม่กันแล้วนะครับ โอ้นิสสัน เฮ้ยคันนี้รอบนี้แข่ง4คัน สวย หมุนตัวอาบูธหน่อยละกัน สวยงาม เฮ้ย แรงไปเป้าแต่ละคัน ด่านนี้แรงไปเป้า เฮ้ยเส้นชัยใกล้จังหวะเส้นชัย เปิดตัวโคตรสวย36วิสำหรับเจ้า Z4 นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอีกสักตาไหมแต่เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเราจะได้คาเมโลด้วยนะได้เป็นแค่แบบชิ้นส่วน ได้ไปแล้วสงสัยไม่ได้แล้วมั้ง เรามาด่านที่3กันต่อดีกว่ามาทุกคน Z4 อีกรอบ มาด่านนี้เราข้ามมาแข่งกันที่สกอตแลนด์เลยนะ เฮ้ย แอสตันมาตินเหรอ ผมพูดชื่อรถถูกปะวะ ม้วนเอาบูทไปที ไม่พอว่ะ ชนยับหมดอ่ะชนยับหมดอ่ะ โอ้โหทุกคนดูหยดน้ำดิ ของจริง ผมไม่คิดว่า Z4 แบบ <laughs> มันจะดิฟได้ขนาดนี้นะ โอ้โหชนไปโลด รถแข่งหรือรถบัมครับนี่ ได้บูทเพิ่ม โอ้โหหมุนตัวเอาบูทไปทีนึง อย่าหาว่าพี่โกง โหบูท ด่านนี้ รันทดบูทมากอะ ป๋านำอยู่ที่1แล้วนะ กลับรถไปทีนึงเอาบูทฟรี อือหือ ดิฟดิฟดิฟ ดอกยางไปหมด อ๋อสวยงาม เฮ้ยด่านนี้ไกลอยู่นะ เราเล่นมา1 นาทีกว่าเลยนะ โหด่านที่3ได้น้ำมันเต็มถัง <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับการรีวิววันนี้เป็นการอัดคลิปให้ดูแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้มีมุมมองกล้องอีกกล้องหนึ่งนะเพราะว่ามันเจ๊งกระบงไปแล้วนะทุกคนการรีวิว Poco x3 Pro X3 Pro นะไม่ใช่ NFC นะตัวนี้จะเป็นตัว RAM 8 ROM 256 นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับผมผมคิดว่ามันลื่นแบบลื่นลื่นเลยแบบมันไม่มีกระตุกอะไรสักนิดเลยนะ ที่ผมเล่นนะในมุมมองของผมนะแต่ถ้าทุกคนดูในคลิปมันอาจจะมีแบบกระตุกยึกยักนิดหน่อยเพราะมันเป็นในมุมมองของการอัดหน้าจอนะปรับสุดโอเคทุกอย่างโอเคผมโอเคมากสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้ ก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับอยากให้รีวิวเกมอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะมาทดลองเกมอะไรให้ดู <laughs> ขอลงท้ายการรีวิวคลิปนี้ไปกับเจ้ามัดแตงละกันนะทุกคนสำหรับในวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ